ใช่ ต้องเพื่อน
แต่ผมเตรียมไว้ก็ได้อยู่นะ ยกภายในหกนาทีเอง เวิร์กเลย
เดี๋ยวก็ได้นะ พี่จะได้คนช่วย จะได้ไวกว่านี้
อยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยผมหลังเครื่องว่ะ
ระวังแม่งู
สามแล้วเกิดอย่างนี้ใช่ปะ
ระวังแม่งู
จริงเหรอ
หรือว่าเกิดไหนอ่ะ
สาร มาแล้วจะระบบแล้ว
เอาหรอกมั้ง
บ้านเล็กมีห้องวีนะ
เฮ้ยมันมา
ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
เอาแล้ววะ
หมดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ เอาเฮียปะเนี่ย แอด
เอา
ร้อย ลาก่อย
แล้วก็ ยังไม่รู้เลยมันตัวทองหรือเปล่า
มิกมันกำลังมาทางนี้นะมิก สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ดสี่สิบ
ไม่น่าว่ามันน่าจะจับ
มันมามิก
เฮ้ยมันไม่จับหรอ
มันมา
ไม่จับอ่ะ
ถ้ามันมาว่ะ มันไม่ไม่นั่งเหรอเอาดิ กลับไปเอาปะ
เหมือนกับ
กลับไปนะ
เหมือนกับ
กลับไปนะ เดี๋ยวได้ชนหน่อยเนี่ยยังไม่ทันแล้วแหละ ช่วยเครื่องผมหน่อยใครใครอยู่สุสานอะ
ผมผม
มัน บล็อกนี้แบบอะไม่ต้อง
อะไรนะ
ไม่ต้องมีใช้ก็ได้มันหน่อย จะได้เก็บ
ไปไม่ทันแน่เลยว่ะ นั่นไงแม่งโดนอีก
ผมอยู่บ้านเล็กเอ๋
ได้แล้ว
กำลังขุดใบห้าสิบ
ถ้าถ้า อ้าว
หลุมอยู่บ้านเล็กนะหลุมอยู่บ้านเล็ก
หลุม
ไม่ทันแล้วมั้ง
ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
ห้องวีห้องวีห้องวีอ่ะ ผมอยู่บ้านเล็กนะเอ๋ถ้าจะมาช่วยปั่น
ทันปะวะ
อันนี้
โอเค
แต่ก็ไม่ได้เอาตัวทองมานะเอาบิ๊กมา
อามิกปั่นตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยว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 
รู้ตัวแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนอะ
สาร
โอ้โหไกลโคตร
ทำไม ตัวอยู่
เมื่อกี้เห็นปั่นกันฝั่งนี้ไงก็เลยมานี้
ใครจะช่วยอ่ะผมอยู่ไกลนะ
เดี๋ยวผมผมช่วย มิกไปก่อนมิกไปปั่นก่อนปะ
เครื่องไหนนะ
เครื่องกลาง
เครื่องกลาง
ได้โบสถ์เหรอหรือว่าข้างโบสถ์
กลางหมดกับเครื่องใหม่เครื่องนึง
เครื่องใหม่ผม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 กำลังขุดอยู่
มันน่าจะปั่น แน่เลย
มันเห็นว่ะ
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่เนี่ยทันอยู่ อ๋อแต่ไม่มีท้าย
ไปไปโอ้ ไม่ไม่มันก็เหมือนท้ายอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
โอ้ล้มแล้วว่ะ หุ่นมันนะปั้นมันกระแทกรัวๆเลยว่ะ
ไม่ทันว่ะเนี่ย
มิกเท่าไหร่แล้ว
แปดเจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
โอเคมิกจุดเลย
ผมผมขอจุดก่อน ได้จะหมดแล้วนะ อย่าปั่นด้วย
เครื่องเตรียมแล้วเครื่องพี่อ่ะ
โอ้โหยังไม่ได้ว่ะมัน teleport มา
ไม่เป็นไร พี่จุดเครื่องพี่ก่อนเดี๋ยวไปจุดเครื่อง
ไม่ต้องจุดแล้วแหละเพราะว่ามัน
ใช่ใช่
ยังไม่มันเก้าประมาณเก้าแปดอะเก้าห้ามาเนี่ย
เอา
ติดดึงไหมพี่
เดี๋ยวผมไปจุด เดี๋ยวผมไปจุด รีบไปดึง
พี่ลิบเข้าเลยไหม
เอ๋ได้ยังอ่ะ
ดึงเลยก็ได้นะ
เออไม่งั้นพี่เอ๋ปั่นไม่ได้ เอาพี่เอ๋แล้ว
เอาอุ้ย
งั้นก็อันนึงเสร็จก็จัดเลยพี่พี่ไปจุดเลย
ใช่
ไปจุดเลยไปจุดเลยครับ
เอาล้มก่อน
ไม่ทันไม่ทันว่ะเดี๋ยวก่อน
เก้าห้าเหรอยังไม่เต็มใช่ไหม
ผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยก็ได้
โอ้ยเต็มแล้ว ให้พี่ไปช่วยไหมมิก
จุดเลยจุดเลยจุดเลยจุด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 
เฮ้ย โอ้ยทันไหมเนี่ย
มันมอง มันมองอยู่นะเนี่ยไม่เนียนเนียนทำเป็นเดินเรื่องเก้าอี้แต่ไม่ยอมวาง
กำลังจะอือ เอาไงครับ
เก๋นะ
ผมเพิ่งนั่งผมเพิ่งนั่ง ผมเพิ่งได้นั่ง
นั่งไหนอะ
ไม่เคยนั่งเลย
ที่เปิดเลย
ผมแดง
ยังไงพี่ก็ต้องเปิดก่อนอ่ะ
ใช่ มึงต้องเปิด
เดี๋ยวมันปักอยู่แล้วแหละ อ๋อไม่ไม่
เปิดเลย
เปิดเลยดินี่มันปักอยู่เนี่ย
ปักอยู่เนี่ย
เออเพราะมันน่าจะปักดูว่าหมดหรือเปล่า เอาไว้
โอ้ยพี่จะตายแล้ว
เออทำไมทำไมมันได้นานอย่างวะน่าจะหมดแล้วปะ
มันเดินไปแล้วนะ
ห้าสิบโอ้ยอีกที่อีกรูปนึงอือหือ กำลังจะเปิดแล้ว โอ้เปิดแล้วเปิดแล้วแต่พี่ออกได้ได้
ทัน
ช่วยไม่น่าทันนะ
ทันทัน
ต้องผมต้องออกอ่ะ
ออกเลย
เออออกได้มีออกไปเลย
เอาชัวร์ก่อนตอนนี้
ออกดีกว่า
อย่าเสี่ยง
ดีกว่า
แล้ว โอเค ใช่
ได้จ้าได้จ้า